สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต Samsung A สองสอง ห้า จี นะคะ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่บวมนะคะ ดันฝาหลังโก่งแบบนี้เลยนี่ เราจะสังเกตว่าฝาหลังมันนูนมากๆเลย อันนี้คือถ้าบวมประมาณนี้ให้รีบเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าถ้าบวมมากกว่านี้ ข้อเสียก็คือเดี๋ยวจะชาร์จไม่ได้ เดี๋ยวตรงแพจอก็จะขาดเนาะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็คือมีพวกสายแพจอแพต่อบอร์ดบนบอร์ดล่างมันจะพาดอยู่บนแบตเนาะ เดี๋ยวหยกจะแกะให้ดูเนาะ การติดก็ตามนี้เลยตาม แบตรุ่นนี้ใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างนะคะ เอ สอง สอง ห้า จี จะใส่กับ เอ ศูนย์ สาม เอส เอ ศูนย์ สาม แล้วก็ เอ ศูนย์ สอง เอส นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้แบตเตอรี่บวมเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดู อันนี้ตัวแบตเตอรี่ที่เรากำลังจะเปลี่ยนใหม่นะคะ จะเป็นงานมก.ประกันหกเดือนค่ะ อันนี้คือเครื่องติดปกตินะคะ แต่นี่สังเกตดูฝาหลัง คือฝาหลังรุ่นนี้มันปกติจะเป็นฝาเรียบเนาะนี่ แต่นี่ก็คือ มันบวมจนแบบดันฝาโก่งเลยด้านหลังนะคะ ตัวหน้าจอก็คือแข็งแรงอยู่ แต่ว่าฝาหลังเนี่ยมันไม่แข็งแรงเนาะ ฝาหลังมันนิ่มมันอ่อนมันก็จะดันมาจากข้างหลังนะคะ อันนี้คือตัวเครื่องเนี่ยก็คือติดปกติเนี่ยนะคะ ใช้งานได้ ทุกอย่างโอเคหมดเลย แต่ถ้าบวมมากกว่านี้จะเป็นไรไหม แบตจะระเบิดไหม แบตไม่ระเบิดนะคะ แต่ว่าพวกแพเราที่มันพาดอยู่บนแบตเนี่ย เนี่ยที่พาดอยู่บนเนี่ยมันจะขาดไปนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ ขั้นตอนการถอดฝาหลังก็ระวังนิดนึงเนาะ บางรุ่นนี่ก็คือสีมันจะร่อนง่ายนะคะ ใช้มีเนียมจิ้มแค่ พอ เบาๆแค่นี้เดี๋ยวเราใช้พลาสติก รูดเอานะ นี่ค่ะ กรีดให้มันเป็นรูแบบนี้ ให้เป็นร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกอย่างนี้กรีด ฝามจะได้ไม่เป็นรอยเยอะเนาะ แล้วก็เวลากรีดก็ต้องเบาๆนะ อย่าเข้าไปลึก เพราะเข้าไปลึกเผื่อแพอะไรมันติดขึ้นมากับกาวฝาหลังเดี๋ยวมันจะขาดได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าฝาหลังมันอ่อนเนาะ มันก็เลยดันมาจากข้างหลังนี่ เดี๋ยวให้ดู ถ้าบวมมากๆจะข้อเสียอะไรบ้างนะคะ นี่ ที่เมื่อกี้เนี่ยที่หยกไม่ให้แหย่แผ่นเข้าไปลึกอะ่ะ เผื่อมันไป โดนตัวนี้ติดมาปุ๊บเนี่ยมันจะขาดเลย เราเอาแค่บางๆแค่แถวนี้เพราะว่ากาวเนี่ยเขาจะติดแค่รอบๆขอบๆนิดเดียวเองนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้สังเกตเห็นเลยว่า แพจอเนี่ยตึงแล้วนี่ แล้วก็แพ บอร์ดบนกับบอร์ดล่าง อันนี้แพนี่ก็คือต่อแผงตูดเข้ากับบอร์ดนะคะ นี่นะคะ เพราะว่ามันพาดอยู่บนแบตสังเกตว่าเนี่ยตึงมากๆแล้ว แต่เวลาเราถอดน็อตก่อนที่จะถอดแพเนี่ยก็ต้องกดหัวแพไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบตมันคลายตัวเผื่อแบตมันดันขึ้นมากกว่าเดิมเดี๋ยวพวก ซ็อกเก็ตพวกนี้มันจะฉีกไง ก็เลยต้องค่อยๆถอดเบาๆ โอเค เดี๋ยวถอดน็อตออกก่อนค่ะ กาวมันก็มีแค่ขอบๆเนาะเพราะตรงกลางเนี่ยมันเป็นแบตมันก็จะไม่มีกาวอยู่แล้ว บางคนกว่าจะมาเปลี่ยนเห็นแบตบวมก็ทนใช้อยู่จนจอดับชาร์จไม่เข้าแล้วค่อยมาค่อยมาเปลี่ยนถึงตอนนั้นมันไม่ใช่จะเสียแค่แบตอย่างเดียวไง พอถึงจอดับแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยแพจอก็ไม่แตกจอไม่แตกแต่แพหัวแพมันเนี่ยจะฉีกเนาะ เดี๋ยวถอดเอาน็อตออกให้หมด นี่ค่ะ ถอดน็อตออกเสร็จแล้วก็เอาถาดซิมออกด้วยนะคะ นี่ค่ะถอดน็อตถอดถาดซิมก็ถอดโครงหลังออกเลย โครงหลังก็จะแน่นนิดนึงเพราะว่าแบตมันดัน ถอดเสร็จแล้วก็ถอดแพรสแกนลายนิ้วมือออกก่อนนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เวลาเราจะถอดพวกนี้ออกให้กดหัวแพรไว้นิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แค่เราสะกิดนิดนึงมันก็พร้อมที่จะออกอยู่แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบถอดเวลามันบวมตึงมากๆเนี่ยพวกเนี้ยเวลาน็อตมันยึดอยู่มันจะออกไม่ได้พอออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยซ็อกเก็ตพวกนี้มันก็จะแตก พอตัวนี้แตกปุ๊บเนี่ยจอมันก็จะมีปัญหาด้วยนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาเอาแบตออกได้เลย บางคนบอกแบตก็เก็บไฟดีอยู่นะพี่แต่ว่ามันบวมอย่างเดียว <laughs> อันตรายตรงที่มันบวมเนี่ยแหละค่ะ ตัวแบตเตอรี่มันก็บวมบวมออกมาได้เรื่อยๆแต่ว่าตัวแพที่มันล้างอยู่ข้างข้างบนเนี่ยมันจะอยู่นานไม่ได้เนาะ เพราะว่าเวลามันตึงมากๆเดี๋ยวเสียงลำโพงเราไม่ดังเดี๋ยวไมค์เราจะเสียงขาดขาดหายหายเพราะว่าแพมันตึงบางทีมันจะขาดนะ อันนี้ Samsung รุ่นนี้ไม่ได้ทำที่ดึงมาเหมือนพวก Oppo Vivo ต้องได้งัดออก ต้องดูนะคะเราจะงัดแรงๆมากก็ไม่ได้นะเผื่อแบตมันรั่วเนาะ อันนี้ใครที่ใช้ตัวแหนบอย่างนี้ได้ก็ต้องดูน้ำหนักมือเราด้วยนะไม่ใช่จะจิ้มจนแบตขาดนะเดี๋ยวมันฟู่ใส่หน้าเอา อันนี้มันเหนียวตรงกาวนะคะต้องค่อยๆเลาะออก เราจะงัดแรงเต็มที่ก็ไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหากับจอนะคะ อันนี้ใส่สเปรย์ละลายกาวนิดหนึ่ง ให้กาวมันนิ่ม นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือมันเหนียวจากกาว นี่เราก็จะลองก้อนใหม่เลย นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะสังเกตเนี่ยแพรเนี่ย ตีว่ามันยานไปหน่อยนึงแล้วนะ เพราะว่าแบตมันบวมแล้วมันค้ำไว้นานเนาะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นแพรสแกนค่ะ ซิมลูกค้านี่ถือว่าอันตรายมากเลยนะเนี่ย เหมือนว่าตัดเองแล้วร่องไม่ตรง เดี๋ยวยัดเข้าไปข้างในเนี่ยเผื่อหลุดนี่ก็จะไปค้ำด้านในนะ ทำให้ถาดซิมพังได้ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ น็อตก็จะเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ
หนึ่งสอง
โอเคค่ะ อันนี้เราใส่น็อตเรียบร้อยแล้วก็ลองทาบฝาหลังดูว่า แตกต่างจากเมื่อกี้เยอะไหมนะคะนี่ มันก็จะลงเรียบแบบนี้เลย สนิทอย่างนี้เลย เมื่อกี้นี้ก็คือนูนแบบฝาโป่งเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ เนี่ยก็จะเรียบแบบนี้ แพรก็จะอยู่สภาพนี้ได้เลย อันนี้เมื่อกี้เนี่ยโอ้แบบชนิดที่ว่าแพรเนี่ยตึงเลย มันก็จะทำให้ ลำโพงเอยไมค์เอยเนาะ เวลาเราชาร์จมันก็จะมีปัญหาด้วย เพราะมันพ่วงชุดเดียวกันนะคะ อันนี้เราก็มาใส่กาวเลย กาวก็ใส่ขอบๆเหมือนเดิมค่ะ อืม รัดหนังยางไว้นิดนึงรอให้กาวฝาหลังแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกนะคะ แล้วก็ถ้า เปลี่ยนแบตเสร็จแล้วคิดว่าสแกนลายนิ้วมือไม่ได้ก็คืออย่าลืมปิดแล้วเปิดใหม่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้หยกเปิดเครื่องก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่แพรสแกนทีหลังนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดีๆนะคะถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าเป็นมือถือรุ่นอะไรก็แล้วแต่ถ้าสังเกตเห็นฝาหลังบวมนะคะหรือก็ดันหน้าจอเห็นแสงไฟเล็ดลอดออกด้านข้างให้สังเกตดูว่าแบตเราบวมหรือเปล่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพจร้านแล้วก็ YouTube NongYhok Mobile ค่ะสวัสดีค่ะ